สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินแปลงหนึ่งครับซึ่งที่ดินแปลงนี้อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวนะครับต้องบอกว่าเป็นที่ดินติดถนนลาดยางนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยากได้ที่ดินวิวเขาสวยนะครับซึ่งวิวเขาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านหลังของผมนะครับก็เป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนั่นเองนะครับซึ่งถนนเส้นนี้สามารถที่จะวิ่งไปอำเภอบ้านไร่นะครับรวมไปถึงไปอำเภอลานสักก็ได้นะครับวันนี้นะเราอยู่กันที่ตำบลเขาบางแกกนะครับอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับซึ่งที่ดินแปลงนี้ในส่วนของเอกสารสิทธิ์เป็นนสสามกนะครับขนาดของแปลงพื้นที่ สิบสาม ไร่ สอง งาน ยี่สิบสอง ตารางวานะครับเสนอขายในราคาไร่ละ สามแสน บาทเท่านั้นนะครับซึ่งบริเวณทางด้านหลังของผมนะครับที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับรวมไปถึงสวิตเซอร์แลนด์หุบป่าตาดนะครับห่างจากแปลงที่ดินตรงนี้โดยประมาณ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับหรือว่าถ้าใครไม่อยากปลูกบ้านมองเชิงธุรกิจนะครับอยากจะจัดสรรก็สามารถทำได้นะครับกับพื้นที่โซนนี้โดยปกติแล้วราคาสูงกว่านี้เยอะนะครับก็ต้องบอกว่าในราคาไร่ละ สามแสน บาทสามารถที่จะซื้อนะครับทำธุรกิจหรือว่าจะทำเป็น ทำกำไรในวันข้างหน้าก็ยังสามารถทำได้นะครับแล้วก็ยังอยู่ในชุมชนน้ำประปาไฟฟ้าสายอินเทอร์เน็ตมาถึงแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมในส่วนของภาพมุมสูงและแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินช ม ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆ
ท่านผู้ชมครับสำหรับแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นไปตามภาพมุมสูงนะครับเราก็จะใช้นะครับในส่วนของภาพมุม เก้าสิบ องศานะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าลักษณะรูปแปลงเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับในส่วนของตอนนี้ผมยืนอยู่บนถนนลาดยางนะครับแล้วผมก็ลงมาจากถนนนะครับหมายเลขสามสามสามนะครับผ่านหมู่บ้านมาเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะครับโดยประมาณเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นนะครับถนนลาดยางนะฮะต้องบอกว่ามีความกว้างเป็นอย่างมากนะครับซึ่งเขาก็ได้ทำการ อย่างนี้เขาเรียกอะไรนะเทไปใหม่ๆเลยนะครับก็เช่นเคยยังมีกลิ่นของถนน แล้วก็ยังมีกลิ่นของยางมะตอยนะครับซึ่งการรัศมีถนนเอาไว้เป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นถนนที่สามารถที่จะวิ่งไปอำเภอบ้านไร่นะครับรวมไปถึงอำเภอลานสักก็ได้นะครับ เรามาว่าในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้นะฮะซึ่งในตอนนี้ผมยืนอยู่ บริเวณทางด้านของหน้าแปลงที่ดินนะครับที่ติดถนนลาดยางนะครับซึ่งมีความกว้างอยู่ที่หกสิบห้าเมตรนะครับเราก็จะเริ่มจากทางด้านมุมบริเวณนี้นะครับตรงที่ลูกศรผมปักอยู่ ยาวนะครับยาวมานะฮะจนมาถึง แนวคันเขตนะครับที่เป็น ในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะนะครับที่ อยู่ทางด้านของทิศใต้นะครับซึ่งตลอดแนวความยาวบริเวณทางด้านของทิศใต้นะสามร้อยสี่สิบเมตรนะครับก็จะมีลักษณะเป็นเหมืองน้ำสาธารณะนะครับขึ้นในเอกสารสิทธิ์นะฮะซึ่งในตอนนี้ก็จะมีลักษณะเป็นไปตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะฮะ ในแปลงที่ดินนะครับต้องบอกว่าเป็นณณปัจจุบันเนี่ยเป็นอ้อยนะครับซึ่งมีลักษณะเป็นน่าจะเป็นอ้อยตอนะฮะแต่ด้วยในรูปลักษณะของโฉนดนะครับก็ต้องบอกว่าสามารถจัดสรรได้นะครับรวมไปถึงทำสวนทำเกษตรนะครับหรือว่าจะทำจัดสรรก็ยังสามารถทำได้นะฮะนอกจากนะครับถ้าเราเห็นจากในภาพวิดีโอนะครับมันไม่ใช่เขาสวิตเซอร์แลนด์ลูกเดียวนะซึ่งตรงนี้จะมองเห็นในส่วนของวิวเขาเนี่ยนะครับทางด้านหน้าเนี่ยเยอะนะครับหลากหลายหลากหลายลูกเลยนะฮะแล้วก็จะมีลักษณะเป็นเขาหินนะครับแล้วก็เป็นทรงสูง แล้วก็บริเวณทางด้านนะครับทางด้านหน้านี่นะครับจะไม่พูดถึงก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะตรงนี้เราขายไปเองนะครับซึ่งในตอนนี้เขาก็มาทำในส่วนของ โคกหนองนานะครับมาทำเกษตร อธิบายนะครับในพื้นที่โซนนี้นะครับนิยม ทำสวนผลไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นสวนทุเรียนนะครับรวมไปถึง มีมะพร้าวนะเท่าที่ผมเห็นนะครับแล้วก็รวมไปถึงสวนมะม่วงนะครับซึ่งเป็นมะม่วงที่ได้คุณภาพนะครับแล้วพื้นที่โซนนี้สูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ เมตรนะครับไม่เคยมีประวัติน้ำท่วม ในส่วนของน้ำประปาไฟฟ้านะครับสายอินเทอร์เน็ตนะครับสามารถที่จะต่อขอขยายใช้ยังบริเวณของแปลงที่ดินของเราได้เลยนะฮะเพราะว่าผ่านหน้าแปลงแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของแปลงที่ดินนะครับถ้าถามว่าเราจะไปในส่วนของ หุบป่าตาดนะครับหรือว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเนี่ยนะฮะห่างจากแปลงของเราเนี่ยโดยวันนี้นะครับโดยประมาณ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าสำหรับใครที่ปลูกบ้านนะครับก็จะได้ในส่วนของวิวเขาหรือว่าทำรีสอร์ทนะครับก็จะได้วิวเขาเช่นกันนะฮะหรือว่าจะจัดสรรนะครับก็จะได้ในส่วนของวิวเขาที่ลายล้อมบริเวณของแปลงที่ดินนะฮะ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับอาทิเช่นพื้นที่โซนนี้นะครับก็จะมีน้ำพุร้อนสมอทองนะครับโดยประมาณ สิบแปด กิโลเมตรนะครับหรือว่าจะวิ่งกลับไปที่ในส่วนของตัวอำเภอหนองฉางนะครับก็จะมีในส่วนของห้างโลตัสนะครับโดยประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเลยไปอีกนิดนึงนะครับไปในส่วนของตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลไม่ไกลนะพูดถึงนะครับแล้วก็อย่างอาทิเช่นอย่างผมเนี่ยนะครับออกมาทำงานกับพื้นที่โซนนี้ก็ไปมาง่ายนะครับถนนหนทางแล้วณปัจจุบันเนี่ยถนนหมายเลขสามสามสามซึ่งจะมีการพัฒนานะครับเป็นถนนสี่เลนนะฮะซึ่งในตอนนี้เป็นแล้วนะครับจากอุทัยธานีมาที่อำเภอหนองฉางนะครับ ก็มองว่านะครับก็สรุปนะครับในส่วนของแปลงที่ดินนะครับในส่วนของเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นนสสามกนะครับขนาดแปลงพื้นที่ สิบสาม ไร่ สอง งาน ยี่สิบสอง ตารางวานะครับในส่วนของตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณทางด้านของแนวทางด้านของทิศเหนือนะฮะ ขอบเขตนะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่ชัดเจนนะครับมีในส่วนของเสาหลักนะครับแล้วก็ตลอดแนวความยาวทางด้านของทิศเหนือเนี่ยจะอยู่ที่สามร้อยหกสิบเมตรนะครับยาวไปจนถึงทางด้านหลัง นะครับในส่วนของทางด้านหลังเนี่ยนะฮะผมก็จะตีถ้าว่าทางทิศตะวันตกนะครับหกสิบห้าเมตรนะครับแต่อยากให้ท่านผู้ชมนะครับได้ลองมาเที่ยวชมกับพื้นที่โซนนี้นะครับเรามีหลากหลายแปลงแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับพื้นที่โซนนี้แล้วตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวถือว่าณปัจจุบันเนี้ยถือว่าโด่งดังเลยล่ะในเรื่องของวิวเขาที่สวย สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจเข้ามานัดชมที่ดินเนี่ยสามารถดูได้ทุกวันนะครับหรือว่าต้องการภาพมุมสูงนะครับประกอบการตัดสินใจสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ